เขาอะขึ้นชื่อเรื่องเนื้อมากๆ แต่ว่าสองคนนั้นอะเขาไม่กินเนื้อไง เหมือนหลอกเขามากินเนื้อทุกคน ร้องไห้จริงเลยทุกคนตัวขอโทษ สวัสดีค่ะทุกคน นี่ตอนนี้นะคะพี่แจงก็อยู่ที่ร้านอาหารนะคะ ชื่อว่าเปโดซูรัคาเลียแอนด์สเต็กเฮาส์ <laughs> คือต้องจดในมือนะคะ เพราะว่าชื่อของเขาค่อนข้างจะยาวและเป็นภาษาอังกฤษนะคะทุกคน วันนี้นะคะ เราจะพาพี่มิลินนะคะ แฟนของพี่แจงสุดที่รักของพี่แจงนะคะ แล้วก็พี่เจนนะคะฝาแฝดของพี่แจงเองนะคะ มากินข้าวที่ร้านนี้ ร้านของเขาอ่ะเป็นร้านอาหารสไตล์บราซิล นี่เขาอ่ะขึ้นชื่อเรื่องเนื้อมากๆ แต่ว่าสองคนนั้นอ่ะเขาไม่กินเนื้อไง วันนี้ก็ หวานปากพี่แจงแล้วนะคะ เหมือนหลอกเขามากินเนื้อทุกคน แต่ว่าร้านเขาอ่ะไม่ได้มีแค่เมนูเนื้อนะทุกคนเขามีพวกบุฟเฟ่สลัดบาร์ซีฟู้ดต่างๆด้วยนะคะ โอเคปะเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันว่าเป็นยังไงนะคะ Let's go ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในร้านเรียบร้อยแล้ว บรรยากาศร้านก็คือเป็นสไตล์บราซิลเลยนะคะ
อืม
นานๆทีจะพาแฟนออกมากินข้าว
แล้วพามาร้านอะไร เป็นร้านเนื้อจ้ะ
ใช่แล้วเพราะพี่แจงอยากกิน
เพราะพี่แจงอยากกิน
แต่ว่านี่ตัวเนื้อบางอย่างตัวก็กินได้พวกเนื้อแกะอะไรเงี้ยตัวก็กินได้
Signature ของร้านคืออะไร
เนื้อไงแล้วถามว่าพี่เจนอะกินเนื้อไหม
ก็ไม่
แล้วตัวกินไหม
ก็ไม่
แล้วเขากินไหม
กิน
นี่ไงฉลาดฉลาดฉลาด
พาเขามาร้านที่ตัวเองชอบกิน เยี่ยม เยี่ยม แฟนใครเป็นอย่างนี้บ้างคะทุกคน
เฮ้ยนานๆทีเอาใจเขาหน่อย
เฮ้ยแต่โชคดีนะที่แบบว่ายังมีเนื้ออย่างอื่น เนื้อไก่ เนื้อแกะ เนื้อหมู เนื้ออะไรเงี้ย คือมีหมดเลย แล้วก็อาหารแบบว่าญี่ปุ่นซูชิอะไรเงี้ยก็มี
ใช่ ใช่พวกสลัดบาร์อะไรก็มีไม่ได้มีแค่เนื้ออย่างเดียวสำหรับใครที่ไม่กินเนื้อก็มาได้ อ่ะตัวแรกนะคะเอาเป็นปีกไก่นะคะ
เอาไก่ใช่ไหม ถ้าอยู่บ้านนะ
มือไปแล้ว นี่ชิมนะคะ
อืม
นุ่มมากทุกคน
ไก่นุ่มมาก
แล้วมันมีความหอมมากๆเลยอ่ะทุกคนเฮ้ยเนื้อดีมากเลยอ่ะ
มันละลายในปากอ่ะ มันไม่ได้แบบมีความเหมือนไก่ทอดทั่วไปไก่ย่างทั่วไป อุ้ยอันนี้อร่อยจริง
มันนุ่มอ่ะทุกคนบอกไม่ถูกอ่ะแต่อร่อยมาก
เพราะว่าอันนี้อร่อย
คือเขาหมักมาดีมากอ่ะ
อืม
ต่อไปนะคะเป็นตัวนี้ ตัวหมูนะคะทุกคนซึ่งมันจะลักษณะแบบคล้ายๆแบบไส้อั่วอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ ไม่ดูไม่แพงเลยอ่ะอันนี้ตัวนี้
เขาเรียกว่าอะไรวะ
ภาษาบราซิลค่อนข้างที่จะแบบว่า accent แบบ well strong มากเลยนะคะ
ลิงกาวิซาสักอย่างหนึ่งนะคะทุกคนถ้าอ่าน
อ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ
ขอโทษด้วยนะคะเพราะว่า
ขอโทษเจ้าของภาษาด้วยนะคะ
อ่ะ
บ้านเราเรียก
ไส้อั่วไส้อั่ว นี่ลองชิม มันจะมีความแน่นๆหน่อยนะคะ
เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงต้องให้เมนูนี้มา
ตัวนี้นะคะน้ำจิ้มเขาจะมีให้3แบบนะคะเดี๋ยวให้พี่เจนชิมนะคะ ชิ้นละชิ้นค่ะคุณ <laughs> อันนี้แค่2ชิ้นนะเนี่ย
อร่อยปะ
เป็นไงนุ่มไหม
นุ่มมากอะลองชิมกับซอสที่เขาให้มา
ซอสเห็ดซอสเห็ด
ใช่ใช่
ได้เลย
ดี อร่อยปะ ว้าวอุ๊ยอันนี้แบบว่าเป็นเนื้อที่ดีมากเลยดูดิ
เขาบอกว่าเป็นเนื้อสลอยนี่ thank you ทุกคนคือจะบอกว่ากลิ่นอะโคตรหอมเลยเว้ย
ใช่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคนไม่กินเนื้อ ฉันขอลองชิมเนื้อก่อนนะทุกคนชิมแบบว่าไม่จิ้ม
เป็นไรอ่ะเป็นไรทำไมต้องกินยั่ว แต่หอมมาก
มันมีความหวานหวานนะทุกคนหวานของเนื้ออร่อยมากแล้วตัวซอสเขาอ่ะมันจะมีความเค็มๆซึมเข้าไปในเนื้อทุกคนโคตรอร่อยเลย
เออ อะไรอ่ะเขากำลังอ่านอยู่ว่าเป็นเนื้ออะไร
เดี๋ยวรอดูเมนูเนื้อต่อไปเลยดีกว่า
โอเค
ตัวนี้จะเป็นเนื้อแกะนะคะทุกคน โอ้
Thank you มาค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองชิมขาแกะนะคะ อะไร มันจะมีความแน่นอยู่ของขาเขาอะแล้วก็เค็มๆปลาย อร่อยมาก ลองชิมไหม
เนื้ออะไรก็ไม่รู้นะคะ เต็มไปหมดนะคะ แต่ว่าอร่อยทุกอันเลยนะคะ
อร่อย อร่อยไหม
อร่อย
ทำไมเขาถึงมาเสิร์ฟเรื่อยๆ บอกเขาไปสิ
คือจะบอกว่าที่เห็นเต็มจานแบบนี้ทุกคนสามารถบอกเขาได้ว่าเราต้องการกินเลยไหมหรือว่าเบรกก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาจะมีป้ายอยู่สองด้านเห็นไหม
ใช่ Yes กับ No
ใช่ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยคือเขาจะมาเสิร์ฟเรื่อยๆแต่ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยเขาจะเบรกเราก่อน
ใช่ ใช่
ก็เมนูเนื้อนะคะพี่แจงก็กินไปเยอะแล้วแหละเดี๋ยวจะให้พี่มิลินกับพี่เจนนะคะไปดูพวกเมนูซูชิสลัดบาร์อะไรอย่างนี้บ้างเนาะ
โอเค จบ part เนื้อไปแป๊บหนึ่งนะคะ ขอมาตรงนี้ค่ะทุกคน นี่เลยซาซิมิค่ะ
นี
จะเป็นแบบว่าอาหารญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้เนาะ
่ ใช่แล้วอยากกินอะไรก็ตักค่ะมีเยอะแยะมากมายนะทุกคนมีทั้ง
อันนี้ก็ตักได้นะ
แซลมอนที่คีบก็มีเรานี่ไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาเลย
อยู่พะเยาเจ้า
แล้วดูแต่งชุดก็ออกจะหรูหราปกติเขาใช้มือนะ <laughs> เลือกกิน signature นะคะทุกคน
ซูชิปลาซาบะดองค่ะทุกคน
น่ากินมากเลยเนาะ
ใช่ เดี๋ยวเราขอไปลองก่อนละกัน
เดี๋ยวพี่เจนจะเป็นคนเสิร์ฟให้ทีละคนเองวันนี้พี่เจนแบบว่าดูแลเป็นพิเศษนะคะอันนี้ของมิลินนะคะ ของพี่เจน
ทำไมน้อยกว่าของเขาอ่ะ
แล้วก็ของพี่เจน
ของเขาเยอะมากเลยนะ
เดี๋ยวเขาป้อนตัว
เดี๋ยวเขาป้อนตัวดีกว่า
<laughs> ตัวอากินก่อนเร็วมันจะหกแล้วเนี่ย เร็ว
แกมันนักนะ
กิน
ปากมันน้อย
ตัวอย่างอื่นยังเข้าได้เลย เป็นไง นี่วิธีทำให้แฟนเราน้ำตาไหลแบบว่าซึ้งๆแบบนี้นะคะทุกคนดูเป็นอย่างแล้วเอาไปทำตามได้เลยนะคะอร่อยปะอุ้ยร้องไห้จริงเว้ยทุกคนตัวขอโทษวันหลังเราจะใส่เยอะกว่านี้นะบอกเลยว่ามาถึงร้านนี้ทั้งทีนะคะต้องเอาให้แบบว่าเข้าเครื่องเป็นไง อุ้ยพี่มิลินร้องไห้ว่ะทุกคน นี่
ป้อนมั่ง
เดี๋ยวของเขาอันนี้ของเจนอันนี้ของเจนของเขาอันนี้
ไหนลอง อันข้างหลัง
เฮ้ย ตัวใจเย็นตายได้เลยนะเว้ยตลกเขาไม่เอาถึงตาย ตัวเดี๋ยวใจเย็นอัน
ถึงกับลูบหัว ภูมิใจมาก แฟนรัก โอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องขอบคุณเขาขนาดนั้น อ๋อสุดยอด
พูดไม่ออกทุกคนวาซาบิคือแบบปี๊ดขึ้นตาเลย ก็จะบอกว่าซูชิของเขาอ่ะอร่อยนะทุกคนพอกินกับวาซาบิอ่ะมันแบบว่าตื่นเลยอ่ะทุกคน
อืม พูดได้แล้วเรา
พูดได้ละเพราะว่ามันหายไปแล้วเอ้ยใจเย็นเดี๋ยวเขาป้อนพี่เจนบ้างดีกว่า
ต้องกินอีก
มาเดี๋ยวนะคะพี่เจนจะดูแลพี่เจนเองเพราะว่าพี่เจนเป็นคนพาสองคนนี้มาพี่เจนก็ต้องดูแลเป็นพิเศษนี่วาซาบิของพี่เจนก็ใส่ไปแล้วนะคะ
มันเยอะไปเปล่า
ไม่เยอะไหวปะ นี่ เดี๋ยวดูอาการพี่เจน ไหวปะ แต่อร่อยใช่ไหม
อร่อยอร่อย
เขาบอกว่าเป็น signature ของร้านเลยนะคะ
พริกธัญญา
ใครที่มาร้านนี้ต้องสั่งเมนูนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนดูสีสันของเขานะคะนี่เขาบอกว่าเป็น signature ซึ่งพี่แจงอ่ะกินได้คนเดียวเว้ยเดี๋ยวมาลองชิมกันนะคะ signature นะคะ
คลิปนี้เหมือนมากินยั่วเอาจริง
ขออีกชิ้นได้ไหมอ่ะคือแบบว่ามันนุ่มมากทุกคนมันละลายเลยตัว มันไม่มีความเหนียวเลย
ไอเราก็ไม่กินเนื้อซะด้วย
จะมีความเหนียวเว้ย
ทีนี้ก็ลำบากว้าวุ่นเลย
แทบจะไม่เหนียวพี่เนเขาไม่กินเนื้อพี่เจก็ไม่กินเนื้อนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้พี่เจจะกินเผื่อเอง
คือกลิ่นเขาเหมือนพายสับปะรดอ่ะ
โอ้หอมมากเลยอ่ะ
ใช่
thank you
เขาบอกว่าเมนูเนี้ยจะช่วยในเรื่องของการตัดเลี่ยนกับเนื้อได้ดีมากนะคะแล้วก็หอมมากด้วย
ลองชิมนะคะ
อืม
มันมีความหอมหอมหวานหวาน
อร่อย ไม่ดีอ่ะ
เหมือน เขาเอาสับปะรดไปย่างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เขาบอกว่าตัวสับปะรดเนี่ยเวลาเข้าไปอยู่ในกระเพาะเราอ่ะมันจะช่วยในเรื่องของการย่อยเนื้อด้วยนะ ใช่ใช่ใช่
อร่อย
แซ่บ ตอนนี้พี่เจนกลืนน้ำลายแล้ว
เป็นไงบ้างคะที่รักอิ่มไหม
แค่เนื้อก็จุกแล้วค่ะ
<laughs>
สลัดบาร์ไม่ต้องถามถึง
คือเอาจริงๆนะที่เนี่ยคือมีแบบเมนูเยอะมากๆยิ่งเป็นขนมหวานนะทุกคนคือมันโคตรเยอะอะแล้วก็ตัวนี้นะคะก็เป็น
ใช่
signature อีกอันหนึ่งนะคะซึ่งมันชื่อเรียกว่าอะไรนะคะเดี๋ยวขึ้นตรงนี้ให้ โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ
ใช้มือเลยใช่ไหม
มือแหละเนาะมาถึงขนาดนี้แหละ <laughs> อาจจะชิมช็อกโกแลต นุ่มมาก
นุ่มหอมแล้วก็ตัวแป้งของเขาเนี่ยเขาจะเคลือบด้วยน้ำตาลนะคะ
ใช่ คือจริงๆอ่ะไอตรงไอติมของหวานอะไรเงี้ยมีเยอะมากๆทุกคนซึ่งถ้าเราจะถ่ายให้ทีละตัวบอกเลยว่าคลิปน่าจะประมาณ 2-3 ชั่วโมงได้
ใช่ใช่
มันเยอะมากๆทุกคนถ้าใครอยากมานะคะเดี๋ยวพี่แจนะคะแปะเพจไว้ให้นะคะทุกคนเข้าไปดูแล้วก็เข้าไปสอบถามเขาได้
อืม
เนาะโปรโมชั่นนู่นนี่นั่นเท่าไหร่ว่ากันไปเป็นไงประทับใจไหม
อร่อยมากครีมคือหอมมากเนียนมาก
ชอบไหมร้านนี้
ชอบ
วันนี้ก็อาจจะรีวิวให้ทุกคนดูประมาณนี้ละกันวันนี้มีรางวัลด้วยนะ
อืม อะไรอ่ะ
อะไรก็ได้
มีอะไรเซอร์ไพรส์เขาปะเนี่ย
จุกๆก็ได้
แหวนแน่ๆเลย
ไม่มีอ่ะวันนี้
อ้าว
<laughs> วันนี้พามากินข้าวก็โอเคแล้วเนาะ
ได้ได้
โอเคทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะใครสนใจเข้าไปติดตามเพจเขาแล้วก็เข้าไปดูโปรโมชั่นเขาได้นะคะ
อืม จ้ะ
ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
สวีทต่อแล้วนะ ร้านเนื้อ
ไม่จบ